กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกร่วมรณรงค์ส่งเสริมปีแห่งความปลอดภัย เพื่อให้คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข
การขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด เป็นมูลเหตุที่นำไปสู่อุบัติเหตุอันดับหนึ่งของประเทศไทย และแม้แต่ในต่างประเทศก็เช่นกัน
จากสถิติในการวัดระดับผู้ขับขี่รถด้วยอัตราความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีเวลาในการแก้ไขสถานการณ์เพียง สี่ วินาทีเท่านั้น ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดจากความเร็วเป็นพื้นฐาน มักมีความรุนแรงและเป็นตัวตั้งเสมอ ความเร็วมีความสามารถในการทำลายสูง คนเดินเท้าที่ถูกรถชน ความเสียหายยับเยินของรถของทรัพย์สิน แทบไม่ต้องเดา จากอุบัติเหตุหลายครั้ง ความเสียหายร้ายแรงมาพร้อมกับอุบัติเหตุโดยเฉพาะการแซงรถด้วยความคึกคะนองบนท้องถนน จนทำให้ผู้ที่เดือดร้อนไม่ได้มีแค่คู่กรณีรายเดียว แต่บางรายกลับสร้างความเดือดร้อนให้รถที่ตามหลังมาอีกหลายต่อหลายคัน จนทำให้บางรายเกิดความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ เพราะผลกระทบเกินกว่าจะรับผิดชอบไหวจริงๆ ดาวมยุรี ลูกทุ่งสาวที่มากด้วยประสบการณ์และความสามารถเต็มเปี่ยม ด้วยการร้องเพลงลูกทุ่งมานานถึง สิบห้า ปี ให้สัมภาษณ์ถึงอุบัติเหตุร้ายแรง เมื่อเธอนั่งรถตู้พร้อมคณะ ขณะกลับจากการเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดชุมพร
วันนั้นกลับมาจากแถวชุมพรนะคะพอมาถึงจังหวัดเพชรบุรีประมาณ ตีสี่ตีสี่ตีห้าช่วงนั้นนะคะรถจะวิ่งเร็วมากระหว่างเพชรบุรีเขาย้อยนะคะ ก็มีรถสิบล้อกับรถทัวร์เหมือนแบบว่าเขาแข่งปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาเราก็บอกน้องเราน้องน้องชายเราเป็นคนขับรถนะคะเราก็บอกว่าเออมิดมิดไม่ต้องไม่ไม่ต้องขับตามเขาปล่อยเขาไม่ต้องไปแซงไม่ต้องไปแข่งกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ พอสักพักหนึ่งปรึบ รถสิบล้อนะคะก็ลงข้างทางไปละ แล้วอยู่ๆก็ มีรถเอ่อรถทัวร์มาชนด้านหลังเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ปึ้งทุกคนน้องข้างหลังอะค่ะน้องข้างหลังเนี่ยกระเด็นมาข้างหน้าคอนโซลที่เรานั่งอะหลุดลงมาหมดเลยนะคะบอกมิดตั้งสติตั้งสตินะก็เลยแบบรถก็ค่อยๆแอบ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 ไปจอดข้างทางนะคะทุกคนก็ตั้งสติตรวจดูน้องๆว่าเป็นไรมีใครเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโชคดีว่าไม่มีใครเป็นไรเพียงแต่ว่าคอเคล็ดอะไรอาจจะหัวแบบไปชนนิดๆหน่อยก็ลงไปดูรถปรากฏว่าด้านหลังรถนะคะด้านหลังรถรถเอ่อ ไอ้รถตู้ของเรานะคะมันบุบเข้ามา ชนบุบเข้ามาเลย แล้วโชคดีวันนั้นเราไปแสดงที่ที่ชุมพรนะคะแฟนเพลงอ่ะ เอาสตอมาฝากโอ้โหเป็นมัดเลยอ่ะเป็นมัดเป็นมัดดาวก็เลยได้เอาสตอเนี่ยยัดใส่ด้านหลัง มันก็เลยโชคดีเหมือนว่ามีมีมัสตอยใหญ่อะช่วยช่วยช่วยอยู่ตรงนั้นนะคะผลปรากฏว่าแค่รถบุบเข้าไปแล้วคอนโซลที่ที่อยู่ด้านหน้ามันก็หลุดเพราะมันก็แรงเหมือนกันตัวดาวไม่เป็นอะไรเพราะช่วงนั้นเต็งก็ตั้งสติตลอดเวลาเพราะเห็นมันเห็นเห็นเขาแข่งกันมาแล้วปาดหน้าปาดหลังกันมาแล้วอะค่ะอุบัติเหตุวันนั้นนะคะดาวคิดว่านะคะมันเกิดความคะนองและความที่ใครไม่ยอมใครมากกว่านะคะพากันแบบคึกคะนองโดยที่ลืมนึกถึงชีวิตของคนอื่น
การขับรถแซงรถคันหน้าด้วยความเร็วมีอัตราเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายถ้าแซงแล้วรอดก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าแซงแล้วเกิดชนท้ายรถคันอื่นหรือควบคุมความเร็วไม่ทันจะเกิดเหตุร้ายแรงอะไรบ้างคุณคงไม่อยากคิดเพราะความเร็วและความประมาทหรือคิดว่าประสบการณ์ขับขี่สูงพอที่จะแซงรถคันอื่นได้พฤติกรรมคนขับขี่ที่คึกคะนองพร้อมทัศนวิสัยที่ไม่ดีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุที่ยากเกินจะแก้ไขสถานการณ์ได้จนได้รับความเสียหายหรือบาดเจ็บจนเสียชีวิตพร้อมทรัพย์สินที่มีผลกระทบกับผู้ขับขี่และผู้ที่ใช้เส้นทางร่วมกันก็เกิดเสียหายขึ้นได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน การขับรถอย่างมีวินัยนึกถึงใจผู้ร่วมทางคนอื่นๆก็สามารถลดการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันและการแข่งขันบนท้องถนนจนลืมคำนึงถึงความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความเร็วเป็นสิ่งท้าทายดังนั้นผู้ใช้รถใช้ถนนควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและมีจิตสำนึกในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน
ก็ดาวก็อยากจะฝากถึงคนขับหรือผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่บนท้องถนนนะคะให้นึกถึงหนึ่งชีวิตตัวเองชีวิตครอบครัวชีวิตคนรอบข้างไม่ใช่ร้อนนะให้มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอย่าไปแข่งขันกันอย่าไปอุ้ยไม่ได้ฉันต้องมึงแซงกูใช่ไหมต้องแซงเขาต้องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าช่างเขาใครจะแซงก็ปล่อยแซงไปให้ขับรถอย่างอย่างมีวินัยอย่างมีสติ
อุทาหรณ์การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ของดาวมยุรีถือเป็นประสบการณ์ที่ใครหลายคนอาจเคยเจอมากกว่าหนึ่งครั้งหนักบ้างเบาบ้างสุดแต่ภาวะสถานการณ์แต่โชคดีที่รถตู้ของเธอไม่ถึงกับเสียหายมากนักถ้าในวันนั้นน้องชายที่ขับรถตู้ของเธอไม่ควบคุมความเร็วและมีสติพอที่จะขับขี่ด้วยความระมัดระวังและความโชคดีที่มีของฝากจากแฟนเพลงกันกระแทกไว้ท้ายรถก็ไม่แน่ความเสียหายบาดเจ็บถึงขั้นรุนแรงเหมือนที่หลายคนเคยเจอก็อาจเกิดขึ้นกับเธอและลูกวงได้เช่นกันแน่นอนความเร็วที่ใช้ขับขี่บนท้องถนนมันคือชีวิตที่เดิมพันด้วยความเสียหายของใครหลายคนแต่ความขมขื่นที่สุดที่เธอหลีกเลี่ยงและหนีไม่พ้นนั่นก็คือการเป็นเหยื่อของผู้ขับขี่ที่ไม่มีวินัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
การแซงรถมีความเสี่ยงสูง และมักจะเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเสมอ เพียงแค่กฎหมายก็ไม่อาจป้องกันอุบัติเหตุได้ทั้งหมด หากไม่บวกทักษะและจิตสำนึกด้านความปลอดภัยไว้ด้วย หากทุกคนทำได้ ปัญหาและอุบัติภัยก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ซิ่งประมาทชะตาขาดบนท้องถนน
ด้วยความห่วงใยจากกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ